สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับหมอเพนนินานะคะ พี่น้องที่รักทุกท่านคะ เช้าวันใหม่สดชื่นแจ่มใสมีพลังใหม่ๆใช่ไหมคะ เช้าวันนี้เป็นวันที่หมออยากจะนำพระวจนะในอิสยาห์นะคะ ซึ่งเป็นพระวจนะที่ จะหนุนใจพี่น้องทุกท่านมากมายเหลือเกินนะคะ พระวจนะในอิสยาห์บทที่ สี่สิบ นะคะ ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ พี่น้องที่รักคะ แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้า จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ พี่น้อง แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้า จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะ เพราะเช้าวันใหม่ พระองค์บอกกับเราว่าผู้ที่รอคอยพระเจ้า พระองค์จะเสริมเรี่ยวแรงให้เขาใหม่นะคะ ทุกเช้าเนี่ยเราทานอาหารใช่ไหมคะ เราอาจจะทานอาหารเสริม เราอาจจะทานสิ่งต่างๆ เพื่อเสริมกำลังเรี่ยวแรงของร่างกาย แต่กำลังเรี่ยวแรงของจิตใจและจิตวิญญาณพระองค์ก็เห็นมีความสำคัญนะคะ และพระองค์บอกกับเราว่าพระองค์จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่นั้นให้กับเรานะคะ ซึ่งแรงนั้นเราได้จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและพระเจ้าที่รักเรานะคะ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี อันนี้นี่มหัศจรรย์เหลือเกินนะคะ เพราะว่าหมอเองเพิ่งเรียนรู้เหมือนกันนะคะว่าเครื่องบินที่บินขึ้นบนท้องฟ้านะคะ มันจะต้องบินขึ้นด้วยการต้านกระแส แรงโน้มถ่วงนะคะ และต้านกระแสต่างๆ ไม่งั้นมันจะบินขึ้นไม่ได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องที่รักคะ ประโยคนี้เนี่ยก็จะบอกกับเราว่าเราจะบินขึ้นสูงเหมือนดังนกอินทรีนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะต้านสิ่งที่ต่อต้านเราเนี่ยได้อย่างสง่าผ่าเผยเหมือนนกอินทรีเลยนะคะ ซึ่งแรงเรี่ยวแรงเนี่ยมันจะต้องใช้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะเราจะต้องบินขึ้นนะคะ เราไม่ได้บินลงนะคะ การบินขึ้นสูงๆเนี่ยนะคะ ยิ่งสูงใช่ไหมคะ ยิ่งจะต้องใช้แรงในการที่จะต้านนะคะแรงที่ต่อต้านเราลงมานะคะ หรือแรงโน้มถ่วงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความหมายสำคัญและลึกซึ้งมากเลยนะคะ พี่น้องที่รักคะ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตต่างๆนะคะ พี่น้องอาจจะมีสิ่งที่ต่อต้านชีวิตของท่านนะคะ และมีคนที่อาจจะปฏิเสธท่าน หรือแรงต่อต้านที่หนักๆนะคะ แต่พระองค์จะเสริมเรี่ยวแรงนั้นให้กับท่าน บินขึ้นไปนะคะ สูงเท่าที่จะสูงได้ พระองค์จะยกชีวิตท่านสูงขึ้นเหมือนดังนกอินทรีนะคะ พี่น้องตื่นเต้นกับหมอแล้วใช่ไหมคะ และ พระองค์บอกกับเราว่า เขาก็จะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ และเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ยนะคะ พี่น้องที่รักคะ ทุกเช้าเราก็อยากจะมีแรงในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ซึ่งแรงนั้นเป็นแรงที่จะทำให้เราไม่อ่อนเปลี้ย ทำให้เราสามารถ ทรงพลังนั้นอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะและไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะพี่น้องที่รักคะคงไม่มียาชูกำลังไหนนะคะที่ดีเท่ากับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะคะเพราะพระองค์จะทำให้เราได้ทั้งบินขึ้นสูงเหมือนดังนกอินทรีนะคะเราจะวิ่งและเราจะเดินแบบไม่เหน็ดเหนื่อยนะคะนั่นคือยาชูกำลังที่สำคัญที่สุดสำหรับร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนและท้าทายพี่น้องทุกท่านนะคะให้ติดสนิทอยู่กับพระองค์ในเช้าวันใหม่นะคะแล้วเราจะรอคอยความหวังใหม่ๆจากพระองค์ทุกเช้านะคะและที่สำคัญก็คืออยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้เราจะเจอกัน นะคะในพลังขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะและเราก็จะชวนเพื่อนๆของเรานะคะมานมัสการสามัคคีธรรมด้วยกันนะคะวันอาทิตย์นี้นะคะที่คริสตจักรมหาชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะเราจะเจอกันแบบใกล้ชิดมากเลยนะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์อยู่กับพวกเราขอสันติสุขอยู่กับพวกเราทุกๆคนนะคะพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ